รู้ไหมครับว่ามีข้าวชนิดหนึ่งที่แค่ได้ยินชื่อก็อาจทำให้ท้องร้องออกมา นั่นคือข้าวสังข์หยด ข้าวพันธุ์ไทยแท้ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ปลูกได้ดีที่สุดในภาคใต้ของไทย โดยเฉพาะในจังหวัดพัทลุงและพื้นที่รอบๆทะเลสาบสงขลา ชื่อสังข์หยดมีที่มาจากคำว่า สั่งหยุด ที่บ่งบอกถึงความอร่อยขนาดที่ว่ากินแล้วหยุดไม่ได้ ต้องสั่งให้หยุดเลยทีเดียว ข้าวชนิดนี้เป็นข้าวพันธุ์แรกของไทยที่ได้รับขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี หนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังทรงรับสั่งชมความอร่อยของข้าวนี้ และทรงมีพระราชดำริให้ขยายพันธุ์เพื่ออนุรักษ์ไว้ ไม่เพียงแต่รสชาติที่ดี ข้าวสังข์หยดยังเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของภาคใต้อีกด้วย ใครที่หลงใหลในความงดงามและอร่อยของไทย ต้องห้ามพลาดรู้จักกับข้าวชนิดนี้เลยครับ เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ